เป็นบทความที่เขาพูดถึงเรื่องนี้แบบนี้ครับ ศาสตร์ของการดูดาวและการเฝ้ามองวัตถุบนท้องฟ้านั้นเก่าแก่กว่าศาสนาเสียอีก ไม่น่าแปลกใจนะครับที่เราจะพบสิ่งนี้ในทุกวัฒนธรรมทั่วโลก การมาพบกันระหว่างศาสนากับอวกาศจึงพบเห็นได้ทั่วไป เช่น Star of Bethlehem ในวันประสูติของพระเยซู แม้กระทั่งในพุทธศาสนาก็ยังมีการพูดถึงจักรวาลวิทยาในความเชื่อของศาสนาพุทธเช่นกัน แต่เมื่อบริบททางวิทยาศาสตร์เข้ามา ผู้คนก็เริ่มที่จะคิดอย่างเป็นหลักการตรรกะมากขึ้น ความเชื่อทางศาสนานั้นเริ่มถูกแทนที่ด้วยแนวคิดยุคใหม่ แต่ก็ยังน่าตื่นเต้นที่บางศาสนาและลัทธินั้นสามารถปรับตัวเข้ากับบริบทที่เปลี่ยนไปของอวกาศได้ เรากำลังพูดถึงพระกลุ่มหนึ่งแห่งสำนักวัดไดโกจิ วัดเก่าแก่ที่ก่อตั้งตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ในญี่ปุ่น ที่ได้ทำโครงการสำรวจอวกาศ ซึ่งเป็นโครงสร้างดาวเทียม CubeSat ขนาด หก ยู ที่มี Payload สำคัญเลยครับ เป็นพระพุทธรูปและเป็นภาพเขียนมันดาลา โดยได้ร่วมมือกับบริษัทอวกาศ Terra Space ที่มีสาขาอยู่ที่เกียวโตด้วย โดยได้ตั้งงบตั้งแต่การสร้างพัฒนาไปจนถึงการไปปล่อยไว้ให้อยู่ประมาณ หกสิบ ล้านบาท โดยแนวคิดเบื้องหลังของโครงการดังกล่าวก็เกิดจากการที่ทางวัดไดโกจินั้นเห็นปัญหาว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะมีโอกาสได้ไหว้พระได้ทุกที่ สมมติเวลาที่เกิดภัยพิบัติหรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกลและอยากขอพรก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยได้คิดโครงการว่าเราก็เอาพระพุทธรูปนี้แหละไปไว้บน Low Earth Orbit หรือ แอล อี โอ คืออะไรนั้นสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่ผมได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ ทีนี้ก็อยู่ที่ไหนบนโลกก็สามารถมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ขอพรได้ครับ โดยสามารถดูผ่านแอปครับว่าตอนนี้พระพุทธองค์นั้นทรงโคจรอยู่ที่มุมเงยที่เท่าไหร่ นี่แหละครับเป็น Starlink สำหรับวงการศาสนานั่นเอง โดยในบทความของวัดได้ให้สัมภาษณ์กับ Japan Times ระบุเอาไว้ว่า ทางวัดเองนั้นมีแผนที่จะทำโครงการอวกาศเพิ่มเติม รวมถึงการหารายได้จากการขายสินค้าอย่างเช่นการขายเครื่องรางต่างๆ เพื่อนำรายได้มาทำนุบำรุงวัดเก่าแก่นับพันปีแห่งนี้ด้วย สำหรับตอนนี้นั้นยังไม่มีกำหนดว่าทางวัดนั้นมีแผนจะส่งดาวเทียมดังกล่าวเมื่อไหร่ แต่ก็นับว่าเป็นหนึ่งในโครงการอวกาศที่น่าติดตามมากที่สุดโครงการหนึ่งครับ โดยสามารถติดตามโครงการได้ผ่านทาง Official Website ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้